อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Channel นะครับ อ่ะงงเลย งงสิทุกคน อยู่ดีโผล่มาก็ในตัวเกมเลย ครับ ก็ตามที่เห็นนะฮะ เพิ่งเริ่มอัดตอนนี้เลยครับ อันนี้คือผมมาพากเลยนะ เพราะว่าสังเกตดิ ไม่มีเสียงเกม เออ เพราะว่าผมอะเปิดอ่านหน้าจอใช่ไหม แล้วผมก็เปิดไมค์อัด แล้วเห็นไหมไมค์ในเกมอะผมเปิดคุยกับน้องอยู่ น้องที่เล่นแก๊กเนี่ย เออ แล้วมันตัดเสียงออกหมดเลยเว้ย เรียบร้อย เสียงหายหมด แต่ชอบคลิปนี้ไง ก็เลย เอา เอานะ มาพากแล้วกันนะ มาลงคลิปนี้เลยแล้วกันดีกว่า โอเคฮะ มาดูตัวเกมกันเลยดีกว่า อ่ะ ผมเล่นแอนเน็ตกลางนะ วันนี้ผมมาเล่นแอนเน็ตกลาง แอนเน็ตเนี่ย จากที่จริงเป็น sup ใช่ไหม ถูก remake skill ทุกอย่าง คือตอนเนี้ยเล่นเลนกลางก็โหด เคลียร์ wave ก็เร็ว คืออเนกประสงค์อ่ะ เออ ครบเครื่องอ่ะ โคตรเก่ง เฮ้ย ฉากนี้ต้องได้แล้วปะ flicker เรียบร้อย เออ เรียบร้อย เรียบร้อย แอนเน็ตเนี่ย เออ มา มาเดี๋ยวอธิบาย skill ก่อน เมื่ออยู่ใกล้เพื่อนนะครับ เอ่อ มันจะวิ่งเร็วขึ้น ใช่ แล้วเวลาเราเคลื่อนที่เห็นไหม สังเกตไหม skill cooldown อ่ะ มันจะเร็วเห็นไหม เออ ยิ่งเคลื่อนที่ยิ่ง cooldown เร็วนะครับ แล้วก็ mana re ด้วย คือแอนเน็ตเนี่ย ออกแค่ เอ่อ ของ ของต่ออะแบบลด cooldown อืม แล้วเหมือนสาย สายต่อ สายต่อไปเรื่อยอะ อากอนนี่อย่างเงี้ยคาทา slow อย่างเงี้ย โคตรจำเป็นเลย โคตรโหด โคตรดี
Okay.
ของเขาดีจริง อ่ะ skill หนึ่งก็เป็น damage ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ วางวงแล้วก็เป็น damage ต่อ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 แล้วก็ slow ด้วยนะครับ ยิ่ง up ยิ่ง slow มากขึ้นนะครับ แล้วก็ skill สองเป็น skill ที่ เอ่อ ปาลมไปข้างหน้านะ แล้วก็ตัวเองจะพุ่งไปข้างหลัง อารมณ์เหมือนเอลสู ulti อ่ะ เออ แต่ว่า skill สองเราสามารถถ้าโดนเพื่อนอ่ะ สามารถเพิ่มเกราะให้เพื่อนได้ครับ คือเป็น skill ที่ช่วยเพื่อนดีมาก เวลา fight เดิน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 โซนมาให้ลิลิน่าไปเติมได้ฮะ เห็นไหมมัน slow เห็นไหม แล้วยิ่งเราเอาไอ้นี่มาด้วยพลังแฝงผีเสื้อ ตีทีนึงแล้วก็ต่อต่อตีธรรมดาทีนึง แต่เนี่ยเห็นไหมแอนเนตอะคือเคลียร์ creep เร็วมาก เคลียร์โคตรเร็วอะ ตอนนี้เคลียร์เร็วมากจริงๆยิ่งมีอัลกอนี่นะ ปั๊บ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 เร็วในเวลาเพื่อนตีมังกรแล้วก็สวมเกราะให้เพื่อนนะครับ เพื่อนจะไม่ต้องเสียเลือดโดยเปล่าประโยชน์นะ ให้เพื่อนเลือดน้อยที่สุดเนี่ยเรา ulti เลย ulti แอนเนตมันดีนะตอนเนี้ย คือกดปุ๊บมันก็จะ ulti ตอนนั้นตอนนั้นเลย มันดีที่ว่าสมมุติว่าแอนเนต ulti ใช่ไหมปุ๊บมันจะผลักกระเด็นออกใช่ไหมครับ แล้วตัวไหนที่พุ่งเข้ามาเข้าหาวง ulti ของแอนเนตก็จะถูก stun อีกครั้งหนึ่งเออ เหมือนไอตัวที่มันถูกสกัดไปแล้วปึ้ง แล้วมันวิ่งเข้ามาชนอีกอะมันก็จะโดนสองรอบ flicker ulti เรียบร้อย เห็นไหม เห็นไหมเห็นทอนไหมครับ ทอนวิ่งเข้ามาแล้วก็โดน ulti วิ่งเข้ามาโดน ulti แล้วถูก stun อ่า เมื่อกี้ไวโออ่ะโดนสองรอบนะ คือโดนเรา ulti ใส่ปึ้งกระเด็นครั้งหนึ่งแล้วมันก็พยายามจะมุดออกมาอีกอ่ะ มาโดน ulti วง ulti เราอีกทีนึงก็จะโดน stun อีกครั้งหนึ่งคือตอนนี้มันเก่งมากแอนเนตมันเก่งมากเนี่ยผมได้อัลกอนี่แล้วคือเก่งแล้วนะ คือได้อัลกอนี่นี่คือแบบมาแล้วอะเริ่มมาแล้วรอคาทา slow กับเดียเดมเนี่ยคือแบบโอ้โหโคตรมาออกตัดเลือดก็คุ้ม โอเคหมึกจ๋าไม่รอดไม่รอด ปิดป้อมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไอ้แก้วไม่ธรรมดานี่หว่าไอ้หนุ่ม อ่ะ carry มาเราเดินนำให้ carry เลยเพราะว่าเราเป็นได้ทั้ง sup ทั้ง mage เลยนะบอกแล้วตัวมันครบเครื่องอ่ะ อ่า มาให้ carry ให้ carry โซนให้ carry โซนไปโซนไป ฟึบวาง คือ skill หนึ่งเราวางเขาจะ slow ใช่ไหมเขาเข้าไม่ถึงหรอกเขาเข้าไม่ถึงตัวเราหรอกแล้วเรามี skill สองออกอีก เอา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 แก๊กฮัลโหล ใจเย็นไอ้หนุ่ม ฟึบมี skill สองเพิ่มให้เพื่อนมี skill สองเพิ่มให้เพื่อนเกาะ โหโคตรจะถึก ดูเราก็ได้เองด้วยนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะน่ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะเราเคลียร์ creep ของเราก่อนเรียบร้อยฮะตายเราตายแล้วหนึ่ง แก๊กด้วยใช่ไหมใช่เรียบร้อยฮะตายสองคู่ หนำเรียบ เอาน้องหมึกเรียบร้อย slow เรียบร้อยเรียบร้อยใส่ก่อยเพื่อนเห็นไหม ดูคิวเลนเมื่อกี้โดน ulti ทอนเต็มๆเลยนะแต่ได้โล่เรา ก็เลยเออซับ damage มาแบบเยอะอยู่นะ ได้ปะเนี่ย ดักดักเอ้า flicker flicker ลั่นชิบหายอ่าเรียบร้อย เรียบร้อย น่าจะโดน skill หนึ่งเราแตกเมื่อกี้ไม่ใช่ skill สองหรอกโดน skill หนึ่งเรากัดกิน เฮ้ยคิวเลนเฮ้ย นิ่งกิ๊บเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ไปไหนอะ เฮ้ย นิ่งไปแล้วชิบหายแล้ว เอาไปหน่อยไอ้มือครึ่งหลอดแล้วนะครึ่งหลอดแล้วนะ เรียบร้อยแตกฮะอ้าวคิวเลนมาตอนไหนวะ <laughs> โอ้โหใจแป้วแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้คือใจแป้วแล้ว คิวเลนนิ่งจัด เอ้าอะไร อะไรเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยลิเลน่าลิเลน่าเจ็บนะหนุ่ม ไม่เป็นไรฮะ เราคอยกันให้เพื่อนก็พอนี่เป็นไง เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า skill skill ความสะดวกที่สุดในโลกเขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรวะอะไรวะใครอีกคำเนี้ยเออช่างมันเถอะครับ <laughs> เล่นต่อไปไวโอ ไวโอ เอาไงดูสวยจัดเพิ่มเกาะ โอ้ย นิดเดียวนิดเดียวตัว damage เราไม่อยู่ เอาไงเอาไงเพิ่มเกาะอ่าไวโอแตกนะแตกนะแตกนะเอาเหรอเอาเหรอมาดิมาดิมาดิสักหน่อยสักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหมล่ะหิวเหรอหิวกินข้าววะข้าวกินตรีนะครับ มาเพิ่มเกาะให้เพื่อน อ้าว อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห อย่างนิ่มเลยครับ ง่ายๆเลย ดูสกอร์ผมดิ สี่ศูนย์สิบสอง แล้วอะ อันนี้คือเพิ่มเสียง กะจะเพิ่มเสียง กะแบบอัดเสียงปุ๊บ เฮ้ย เสียงมันดังไปปะวะ เฮ้ย เสียงเบาไปปะวะ ฮะ ลืมไป ถ้าเปิดซ้อนกัน มันตัดเสียงออก เรียบร้อย น่ะ ยังจะปรับอีก <laughs> ยังจะปรับอีกไม่ไง ถ้าจำไม่ผิด น่าจะออกเป็นคาถา slow ต่อมาแล้ว อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่า อย่างที่ผมบอกนะ skill หนึ่งแอนเน็ตอะ ยิ่งอัพ level skill เนี่ย level skill หนึ่งอะมันเต็มแล้ว ก็ slow เต็มเต็มแล้ว จำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่เยอะอยู่นะ สี่สิบหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด เออ น่าจะสี่สิบหรือเปล่า เพิ่มเกาะ แล้วถ้าได้คาถา slow อีกอะ โอ้โห ไม่ต้องพูดเลย ไม่ต้องนึกถึงมันจะหนืดขนาดไหน นี่แน่ไปดิ ตัวตอดทำให้ฝ่ายตรงข้ามคือรำคาญจ๋าๆเลย มา เอาแช่แข็งมาซะหน่อย กันนะฮะ เข้าไปติ เรียบร้อย โอ้ย มัน มันงัดป้อม เอ้ย ปิดป้อม เอ้ย ปิดป้อมแล้วไง ไม่ทันแล้ว บอกเลย ดูดูดูโคตร slow เห็นไหม slow จ๋าเลย ทอนจ๋า ทอนจ๋า ใส่ก่อยเพื่อน โอเค แล้วสเลเยอร์เกิดแล้วเพื่อน เดี๋ยวเคลียร์ให้ ใช้ไป ใช้ไป skill ไม่ต้องไปห่วงแอนเน็ต skill ใช้ใช้ไปเถอะ cooldown มันไว มันไวเวอร์ เคลียร์ล่างให้ฮะ ไปไป skill สองไปเรื่อยๆ ย่นระยะ ไปไป ฟืบ ปึ๊บ โอ้โห ดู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  อย่างไวอ่ะ skill สอง ฟึบฟึบ ไป เดินได้เรียบร้อย เคลียร์สูงแล้ว เฮ้ย โดน โดนวันเดอร์ปะ ล้างล้างมาล้างแล้ว เนี่ย ยังจะปรับเสียงอีก ยังไม่รู้ตัวอีกกูเนี่ย โอ้โห ยังสวย เรียบร้อย โอ้โห ดูสวย จุ๊บจ๊าบ เข้าแพนตี้ เรียบร้อย ติดขือ เรียบร้อย เรียบร้อย หมดดง หมดดง หมดดงแน่นอน ไปไหนจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครรอดวะ ไม่ได้ดิ ไม่ได้นะ แทงอยู่ แทงอยู่ ไม่ได้นะ ห้ามรอดนะ เอาให้หมดก่อนนะ เอาให้หมดก่อน เฮ้ย เหลือตัวเดียว โอ้โห เพื่อนไม่เอาอะ เรียบร้อยฮะ แอนเน็ต แอนเน็ตเลนกลาง mid lane คือตัวมันเป็นตัวที่ครบเครื่องอะ เออ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ แต่ skill มันน่ารำคาญมาก แล้วมันแรงไง โดนหลายๆเม็ดอะ คือแรงมาก ดูฮะ โห damage เราดูไม่ธรรมดานะ ยี่สิบสองจุด เท่าไหร่วะเนี่ย เออ นั่นแหละ ยี่สิบสองกว่าแหละ สกอร์ สิบจุดเก้า อ่ะ ค่าหกตายศูนย์ assist สิบสี่ คือมันเป็นตัวที่ช่วยเพื่อนได้ ทำ teamfight ได้ เป็นตัวน่ารำคาญ เป็นตัวหนีได้ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ซุปด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ซุปทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร หรือว่าเราจะมาเล่นตัวอะไรกัน โปรดติดตาม ตามนั้นครับ บ๊ายบายครับทุกคน